วราพรอ้าว ท่านเทวดา บวชได้กี่วันแล้ว
หนูบวชมาจากใต้
กี่วันละ
บวชตั้งแต่วันที่2ค่ะ
2 เดือนนี้เองใช่ไหม
ค่ะ
ท่านเทวดาเป็นแม่ชีไปแล้วชื่อวราพร ปัญหาชีวิตคือ
เมื่อ15 ปีที่แล้วค่ะเคย แท้งลูกไป1 คน
อ้าวแท้งลูกหนึ่งคนเมื
อ๋อปัญหาชี่วิต
อ 15 ปีที่แล้วณเวลานี้ปัญหาชีวิตมีอะไรบ้าง
หนูหมดตังค์ไปเยอะค่ะก่อนหน้านี้5 เดือนหมดไปเกือบล้านค่ะ
เงินหายไป
หายไปกับ มันมีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาเป็นเพื่อนเนี่ยค่ะเขาเหมือนกับ ไม่รู้เขาพูดยังไงเหมือนเราเชื่อเขาหมดทุกอย่างค่ะ รถเพิ่งถอยก็เอาไปจำนำเขาชวนไปเล่นการพนันก็ไปจากเมื่อก่อนไม่เคย้
รู จักกันที่ไหนผู้ชายคนนี้
เขาอยู่แถวบ้านค่ะ
คนแถวบ้าน เชื่อเขาทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
และเงินก็หายไปด้วย
ทำปล่อยเงินกู้ด้วยค่ะ
ปล่อยเงินกู้ด้วยอ้าว
ก่อนหน้านี้
ในเวลานี้มีปัญหาเรื่องการงานการเงินติดขัด
ค่ะ
ครอบครัวแตกแยกในเวลานี้ไม่ได้อยู่กับใครแล้ว
ค่ะ เหมือนตัวคนเดียวเลยค่ะ
ท่านเทวดา แท้งหนึ่งคนเกี่ยวข้องหรือเปล่า
เกี่ยวแลท่านเอ๋ย มีเด็กเลยนั่นแหละนะ ก็บอกแล้วแหละครับอย่าหวังหนาจะมีสุขแล
อ้าวเกี่ยวทุกชนิดเลยจะแก้ไขยังไงที่ปัญหาที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย เนื่องจากเด็กที่เธอไปทำแท้งหนึ่งคน
ค่ะ
จะให้หมดปัญหาต้องให้เด็กไปเกิดใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ย ถามจริงหน่อยเลยนั่นแหละนะ แค่หนึ่งคนจริงหรือเปล่าครับ
หนึ่งคนค่ะ
หนึ่งคนที่จำได้หรือที่รู้ตัว
คนเดียวค่ะ
ยืนยันว่าคนเดียว
ค่ะ
ท่านเทวดาเห็นเป็นกี่คน
สองคนท่านเอ๋ย
โดยไม่รู้ตัวมีบ้างหรือเปล่า
ไม่มีค่ะท่าน
ไม่มีแต่รู้ว่ามีครั้งเดียว
ครั้งเดียวค่ะ
แต่ครั้งเดียวนั่นนะกี่คนไม่รู้
ไม่ทราบค่ะ
ท่านเทวดาเขาไม่ทราบเลยแต่ถ้าเผื่อเป็นสองคนก็ต้องจ่ายสองคนใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย เป็นแฝดเลยนั่นแหละหนา
โอเค สองคนต้องใช้เวลาเท่าไหร่
สองคนใช่ไหมท่าน 30 วันนั่นแหละ
โอเคป่ะ30 วัน
ได้ค่ะ
ได้เลย
ชายหรือหญิงกันเล่าเอ่ย
รู้ตัวไหม
ไม่ค่ะ
หลวงตา
อ้าว หญิงหญิง หญิงชาย โอเค ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อเหรอคะหลวงตา
ใช่แล้ว
ชื่อก็ชื่อได้ค่ะหลวงตา ให้หลวงตาตั้งให้
ชื่อ
ให้หลวงตาต้องให้ครับ
ตั้งชื่อเป็นผู้หญิงเหรอผู้หญิงชายเหรอ
ผู้หญิงกับผู้ชายค่ะ
เอาไงดีวะ ดวงดีอ่ะตอบมาได้
อืม
เด็กหญิงดวงดี
ได้ค่ะ
ดวง
ดวงดี
กะดี
อ๋อ
อ๋อ
เด็กหญิงดวงเด็ก
แล้วก็รวมกันเป็นดวงดีเหรอ
ดวงดีไปแล้วกันง่ายๆ
ดวงก็ดี
ดวงก็ผู้ชายอะไรวะดวงก็ผู้หญิงดีก็ผู้ชายตามนี้
ได้ค่ะ
อ้าวกินอะไรบอกไป
กินค่ะหลวงตา
ว่าไป
กินไก่ย่าง
บอกไปเลยอย่าให้มากนัก
ย่าง ไม่ให้มากนักใช่ไหมคะ หลวงตา
จดยัง
หมดแล้วครับ
พอแล้วน้ำหนมเซเว่น
เอ้าไม่ใช่เขาบอกให้หลวงตาสนใจเขาหน่อย
ยังไม่ทันได้บอกอะไรเลย
ไม่บอกรายการอาหารเขาได้จด
อ๋อพอเราจะบอกหลวงตาบอกว่าอย่าให้พูดมากนะก็เลยต้องถามหลวงตาก่อนนะ
เอาว่าไปว่าไป
ค่ะอยากกินไก่ย่างค่ะกินกับข้าวเหนียวก็ได้ค่ะ
เริ่ม ข้าวเหนียว
เขียนแล้วเขียนไปยัง
ข้าวไก่ทอดก็ได้ค่ะ
ไก่ทอด
หรือว่าจะกินอะไรที่เป็นซุกี้น้ำก็ได้ค่ะ
รายการอาหารน้ำหนมเซเว่น
ได้ค่ะ
เสื้อผ้า
เสื้อผ้านะคะหลวงตา
จ้า
เอาชุดทหารคนละชุดค่ะ
ทหารชายทหารหญิง
ค่ะ
ชุดทหารคนละชุดค่ะ
หนึ่งชายหนึ่งหญิงทหารโอเค
ค่ะ
ปล่อยสัตว์
ไปค่ะ ไปเต่า3 ตัว
เต่าสามตัว
หอยขม 3 โลก็พอแล้วค่ะ
หอยขม3 โล
ผมสองเต่าสาม สังฆทานหนึ่งชุดพอไหม
หนึ่งชุด2 คนนะคะ
เอาเท่าไหร่สองชุด
ค่ะ
โอเคเปล่า
ค่ะ
ได้ บวชอยู่แล้วเริ่มงานได้เลย
ค่ะ
อุทิศผลบุญให้ดวงดี
อันนี้
สองคน
อันนี้แม่ต้องตัดลงไปต้องอีกก่อน ใช่ไหม
คุณแม่เขาแม่ชีจะกลับลงไปใต้ก่อนนะคะ
ไม่มีปัญหาก็เป็นแม่ชีอยู่แล้วก็ทำไปเลยไง
อ๋อ
ตั้งใจบำเพ็ญเขาถือศีลแปดอยู่แล้ว
ค่ะ
ตามนี้ จบไปได้
เดี๋ยวแล้วเหรอคะ
จบแล้วก็ทำแล้วไงเขาเป็นบวชแล้วไงเขาไม่ได้ไปบวชอะไรอีกแล้วไง
เหรอคะ
ใช่
จ้าได้ค่ะหลวงตา หลวงตาก่อนนะ
บ๊ายบายไปได้